แน่นอนนี่คือตัวอย่างสคริปต์วิดีโอ YouTube ภาษาไทยความยาวประมาณ สามพันห้าร้อย ตัวอักษรเกี่ยวกับ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ Super Cub สองพันยี่สิบหก แบ่งออกเป็น ห้า หัวข้อหลัก ขีดขีดขีด หนึ่ง บทนำ ตำนานแห่งความประหยัดที่กลับมาอีกครั้ง Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อว่า Super Cub สองพันยี่สิบหก ได้กลับมาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ที่ยังคงความคลาสสิกเอาไว้ได้อย่างลงตัว รถรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงพาหนะ แต่ยังถือเป็นสัญลักษณ์แห่งยุคสมัยในหลายครอบครัวไทย ด้วยประวัติยาวนานนับสิบปีและเป็นที่รู้จักดีในฐานะรถที่ทั้งประหยัด ทนทานและใช้งานง่ายรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Honda ได้นำความสำเร็จในอดีตมาปรับแต่งให้เข้ากับเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ สอง ดีไซน์ภายนอก คลาสสิกผสมโมเดิร์น สิ่งแรกที่สะดุดตาใน Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ Super Cub สองพันยี่สิบหก คือรูปลักษณ์ภายนอกที่ผสมผสานความคลาสสิกจากยุคก่อนเข้ากับเส้นสายที่ทันสมัย ไฟหน้าแบบวงกลมยังคงเอกลักษณ์ไว้เหมือนเดิม แต่ถูกพัฒนาให้เป็นไฟเลดที่สว่างและประหยัดพลังงานมากขึ้น ชุดแฟริงและบังลมหน้าได้รับการออกแบบให้โค้งมนขึ้นตามหลักอากาศพลศาสตร์ พร้อมสีตัวถังแบบทูโทนที่ดูเรียบหรู ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลสีครีมหรือสีแดงเข้มก็ล้วนสะท้อนถึงความเป็นเอกลักษณ์ของตัวรถได้อย่างชัดเจน สาม เครื่องยนต์และสมรรถนะการขับขี่ สำหรับปี สองพันยี่สิบหก Honda ได้พัฒนาเครื่องยนต์ใหม่ให้กับ Dream หนึ่งร้อยสิบ โดยยังคงเป็นแบบ สี่ จังหวะสูบเดียวขนาด หนึ่งร้อยเก้า ซีซี แต่มีการปรับจูนให้เหมาะกับการขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ รุ่นล่าสุดช่วยให้ประหยัดน้ำมันสูงสุดกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อลิตรพร้อมเกียร์วน สี่ ระดับที่ตอบสนองได้ดีในทุกสภาพถนน ระบบคลัตช์กึ่งอัตโนมัติยังช่วยให้ผู้ขับขี่ใช้งานง่าย ไม่ต้องกังวลเรื่องการเหยียบคลัตช์ให้ยุ่งยาก เหมาะสำหรับผู้ใช้งานทุกเพศทุกวัย สี่ ความปลอดภัยและฟีเจอร์อัจฉริยะ แม้จะเป็นรถเล็กแต่ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ Super Cub สองพันยี่สิบหก ก็ใส่ใจในด้านความปลอดภัยอย่างเต็มที่ ทั้งระบบเบรกหน้าหลังแบบดรัมที่ปรับปรุงให้หยุดได้แม่นยำยิ่งขึ้น ช่วงล่างหน้าหลังที่แข็งแรงขึ้นรองรับแรงกระแทกจากถนนได้ดี หน้าปัดเรือนไมล์แบบใหม่เป็นแบบอนาล็อกผสมดิจิทัล แสดงผลชัดเจนทั้งความเร็วระดับน้ำมันและไฟสถานะต่างๆ รุ่นนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์มือถือเพิ่มความสะดวกในการเดินทางอีกขั้น ห้า ราคาและความคุ้มค่าในระยะยาว เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ให้มาราคาเปิดตัวของ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ Super Cub สองพันยี่สิบหก ในประเทศไทยยังคงอยู่ในระดับที่เข้าถึงได้ง่าย โดยมีราคาเริ่มต้นประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับรุ่นและสีการดูแลรักษาไม่ยุ่งยากค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรืออะไหล่ยังคงเป็นมิตรกับกระเป๋าเงิน เหมาะทั้งสำหรับนักเรียนคนทำงาน หรือแม้แต่ผู้สูงวัยที่ต้องการพาหนะไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้วยภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือของแบรนด์ Honda Dream หนึ่งร้อยสิบ จึงไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์แต่ยังเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว ขีดขีดขีด หากคุณต้องการให้ปรับให้เหมาะกับสไตล์วิดีโอเพิ่มเติม เช่นแบบรีวิวจริงจัง หรือสคริปต์แนวเล่าเรื่องสบายๆ ก็สามารถแจ้งได้